สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับ AutobahnTrading อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้เรามาเจอกับเจ้า MercedesBenz นะครับผมก็จะเป็นตัว C หนึ่งแปดศูนย์ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสี่สูบเทอร์โบแล้วก็คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด เขาเรียกว่าแต่งซิ่งมาเต็มที่เหมือนอีกคันหนึ่งให้ให้ชมกัน ก็เอามาขายกันนะครับ ของแต่งเราคร่าวๆนะครับ ก็จะมีเป็น part Carbon รอบคันนะครับ จะมีลิ้นหน้า Carbon สเกิร์ตข้าง Carbon ดิฟหลัง Carbon แล้วก็ท่อทั้งเส้นเนี่ยจะเป็นของแบรนด์เยอรมันนะครับ Eisenmann แล้วก็มีมีฝากระโปรงหน้า Carbon กระจกข้าง Carbon และหลังคาเป็นหลังคาแก้วนะครับ หลังคาดำเงา แล้วก็ ล้อนะครับไฮไลท์เลยล้อตัวนี้รอมากว่า สอง เดือน จะเป็นล้อแบรนด์ BC Forged นะครับ เป็นล้อ Forged สองชิ้น แล้วก็จะมีหมุดด้วยเป็นสีดำพร้อมกับเบรก AMG หน้า หก pot หลัง สี่ pot แล้วก็ยังจะมี โอ้โห หลายอย่างเหลือเกินนะครับ นับไม่หมด สปอยเลอร์หลังก็เป็น Carbon เหมือนกัน แล้วก็โช้คจะเป็นตัว Bilstein B สิบสอง นะครับเป็นของเยอรมันเหมือนกัน ก็ของแต่งเต็มๆนะครับเอ้ยมีด้านหน้านี่อีกอันหนึ่งด้วยแบรนด์ออโต้เทคนิคนะครับ อันนี้ของอเมริกา เป็นหูลาก พร้อมกระจังหน้าสีดำ ก็คันนี้เต็มสุดๆครับ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูภายในภายในห้องเครื่องกันบ้าง เชดโด นี่มัน โอ้โห ก็ภายในห้องเครื่องนะครับ ก็จะมีค้ำโช้คหน้า หนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นพวกฝาครอบครอบเครื่องนะครับ เป็น Carbon หมดเลย อันนี้เขาเป็นสั่ง custom เองจาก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 ที่ออโตบานเลยนะครับผม ก็สวยงามมากทั้งห้องเครื่องภายในและภายนอก ต่อไปจะเป็นภายในนะครับ ภายในทุกชิ้นก็จะเป็น full Carbon เลยครับ ทุกชิ้นที่เป็นเป็นสีเงินทั้งหมด เราเปลี่ยน trim มันทั้งหมดไปกลายเป็น Carbon ครับ แล้วก็มีพร้อมพวงมาลัยด้วย พวงมาลัยก็เป็น Carbon เหมือนกัน พร้อมเป็นหนัง Alcantara ตรงมือจับนะครับ ก็สวยสวยงามมาก โอเคครับผม เป็นไงบ้างครับคันนี้สุดยอดสำหรับแฟนพันธุ์แท้ Mercedes-Benz นะครับ เตรียมตัวจับจองกันได้เลยครับ เดี๋ยวมาแป๊บเดียวไปแน่นอน ก็สำหรับคันนี้นะครับ service หลังการขายเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามีรับประกัน warranty จากออโตบานหนึ่งปีเต็ม มีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ ส่วนลดถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากจะแต่งสำหรับคันนี้เพิ่มนะครับ เรามีส่วนลดสำหรับทางออโตบานให้เพิ่มด้วย แล้วก็เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ด้วย ก็เข้ามาปุ๊บอยากผ่อนหรืออะไรเข้ามาบอกเราได้เลย สุดท้ายแล้วเราจะมีขัดเคลือบสีพร้อมก่อนส่งมอบ ขัดเคลือบสีเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปใช้งานได้แบบเงาเงาวิงวิงสำหรับใครที่ต้องการนะครับรีบจับจองเข้ามาเลยครับโอเคครับผมสำหรับคันนี้นะครับใครที่สนใจก็รีบจับจองมาเลยครับช่องทางการติดต่อเราก็มีเหมือนเดิมนะครับเป็น Facebook Autobahn Thailand พร้อมกับ AutobahnTrading มี สองเพจนะครับแล้วก็จะมีช่องทางอื่นก็จะเป็นพวก Instagram YouTube Channel แล้วก็เป็น Line แอดนะครับ Line แอดก็จะเป็น ไอ ดี Line แอด Autobahn นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีเบอร์โทรขึ้นมาตามข้างล่างนี้เลย โอเคสำหรับใครรีบจับจองนะครับคันนี้มามาไวไปไวแน่นอนครับเจอกันคลิปหน้าคันหน้าเดี๋ยวเจอเด็ดๆเดี๋ยวเอามาให้อีกครับผม สวัสดีครับ